กล้อง Fujifilm ในบางรุ่นเนี่ยจะมีระบบเชื่อมต่อทั้ง USB Wireless Lan Wired Lan ให้ใช้งาน ซึ่งเราสามารถเลือกการทำงานและจัดการระบบเชื่อมต่อโดยเข้าไปที่ Menu Network U S B Setting Create Edit Connection Setting Create Using Wizard สร้างการเชื่อมต่อ Edit Check แก้ไขการเชื่อมต่อที่สร้างเอาไว้แล้ว หากมีการเชื่อมต่อใหม่นะครับ ให้ไปที่ Create Using Wizard จะมีให้เลือกทั้งหมด สิบ ตัวเลือกก็คือ Smartphone App อันนี้ใช้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Fujifilm X App U S B Card Reader ใช้เชื่อมต่อกับคอม สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตผ่าน U S B เพื่อโอนข้อมูลภาพ Webcam ใช้เชื่อมต่อกับ U S B เป็นกล้อง Webcam Instax Printer Print เชื่อมต่อกับ Printer Instax เพื่อพิมพ์ภาพ Tether Shooting ใช้เชื่อมต่อกับโปรแกรม Tethering นะครับ ถ่ายภาพลงคอมพิวเตอร์ Frame.io C to C Transfer ใช้เชื่อมต่อกับระบบของ Frame.io F T P Transfer ใช้ส่งภาพผ่านทาง F T P X RAW Studio ใช้กับโปรแกรม X RAW Studio Backup Restore Camera Setting ใช้ในการเก็บค่าปรับตั้งกล้อง หรือเรียกคืนค่าการปรับตั้งกล้องผ่านทางโปรแกรม U S B RAW Conversion Remote Rec Function ใช้สั่งถ่ายและควบคุมการถ่ายวิดีโอผ่านเบราว์เซอร์